เด็กกำพร้าต้องเรียนออนไลน์จากที่บ้าน ไม่ได้ไปกินอาหารกลางวันที่โรงเรียน ยอดเงินบริจาคก็ลดลงสวนทางกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งหมดที่ผมว่ามานี้เป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าหลายแห่งทั่วประเทศกำลังเผชิญท่ามกลางสถานการณ์โควิด-19 นะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสถานะตอนนี้อาจจะต้องเรียกว่าประคับประคองให้อยู่รอดไปก่อนครับ
ครูพี่เลี้ยงและผู้ดูแลเด็ก มูลนิธิบ้านเด็กเอเชียตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ต้องยุติบทบาทของตัวเองชั่วคราวเพื่อระดมกำลังช่วยสอนหนังสือให้เด็กๆเกือบ 20 คน หลังโควิด -19 ทำให้ต้องหยุดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียน การปิดโรงเรียนยังทำให้เด็กๆไม่ได้กินอาหารกลางวันที่โรงเรียนสถานรับเลี้ยงเด็กจึงต้องจัดหาเพิ่ม แต่หลังเกิดโรคระบาดเศรษฐกิจตกต่ำการเดินทางยากลำบาก ยอดเงินบริจาคลดลงทำให้มูลนิธิต้องปรับค่าใช้จ่ายและพยายามพึ่งตัวเองให้มากที่สุด
บอกลูกๆนะคะบอกลูกๆให้ ในการใช้ไฟใช้น้ำก็ให้เขาประหยัดนะคะแล้วก็ การใช้จ่ายทั่วๆไปเนาะเราก็ ปลูก พวกผักผลไม้เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการลดในการซื้อแล้วก็ช่วย ในการ สุขภาพของเด็กมากขึ้น
ไม่เฉพาะมูลนิธิบ้านเด็กเอเชีย สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาส อีกจำนวนไม่น้อยในจังหวัดเชียงใหม่ ล้วนประสบปัญหาการเงินการบริจาคที่ลดลง แต่เมื่อโควิด -19 ยังรุนแรงการขอความช่วยเหลือจากภายนอกมีข้อจำกัดมากมาย จึงมีความพยายามในการสื่อสารระดับท้องถิ่น เช่นสองสามีภรรยาในนามแคร์108ที่ให้ความช่วยเหลือสถานรับเลี้ยงเด็กในพื้นที่รวมแล้ว 8 แห่ง โดยใช้วิธีการตรวจสอบในเรื่องของความขาดแคลนของเด็กกำพร้าเพื่อกำหนดเป้าหมายการระดมความช่วยเหลือให้ตรงจุด
ดูข้างๆว่า สิ่งแวดล้อมเราข้างๆมีใครต้องการช่วยเหลือ เหมือนเช่นตัวอย่างบางทีคนขาดก็แค่ไข่หนึ่งแผง เขาอยู่ได้เพียง2-3 อาทิตย์ ดังนั้นเราก็จะพยายามเข้าถึงว่า ทำให้ สิ่งแวดล้อมข้างๆเราอ่ะที่เราช่วยได้บางทีมันเขาเรียกว่าช่วยรีโมทเนาะช่วยไกลๆอ่ะแบบ ผมอยู่คนเทพแต่ว่าผมไปช่วยมึงถึงเชียงใหม่นั่นจะยากหน่อย ดังนั้นบางทีค่าคนสองคนนี้ก็จะกินเข้าไปแล้วก็จะ ช่วยน้อยลงอยากให้เด็กและคนว่าช่วยคนข้างๆดีกว่า
ขณะที่การบริหารจัดการของสถานรับเลี้ยงเด็กที่ประสบปัญหาด้านการเงิน และต้องพยายามประคับประคองตัวเองเพื่อผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เครือข่ายสถานรับเลี้ยงเด็กทั่วประเทศยังเร่งสำรวจความพร้อมในการรับเด็กกำพร้าจากครอบครัวพ่อแม่ที่เสียชีวิตจากโควิด-19 ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็พบปัญหา พบว่าไม่สามารถรับเด็กกำพร้าได้อีก
วิธีการทำงานหนึ่งของเครือข่ายสถานรับเลี้ยงเด็กทั่วประเทศเขาจะมีการประชุมผ่านทางวิดีโอคอลนะครับถ้าหากว่าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าจุดไหนจังหวัดไหนมีความต้องการอะไรก็จะมีการจัดส่งทรัพยากรเข้าไปช่วยเหลือต้องบอกว่าเป็นการช่วยเหลือแบบประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะครับ